ครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี แม็กกี้สายกินทุกท่านท่านนะครับผมวันนี้ก็ สิไปเบิ่งอันคุณยายไปเก็บเห็ดมาบ้านนี้ได้หยังไปเบิ่งกันนะครับผมไปเลยครับน้องเบิ่งไปหาเห็ดได้หยังนี่
หาเห็ดบ่ได้เห็ด
ขี้ ขี้
ขี้โปมพี่น้อง
โปรม
หาเห็ดได้ขี้โปมเฉย
ง่ายขี้ผมเลย
แม็กกี้ทำอะไร
เจเฮ็ดช่วยยาย
ฮะ
ใส่ขี้โฟมซอยยาย
เฮ็ดช่วยยาย
เอาเขาเอาเจ้าไปยาโสบ่
อืม
เดี๋ยวนี้บ่
อืม
ขี้โปมพี่น้อง
มันหอดใจแล้ววะโอ้บอลเอาอีนั้นมากกันนะ
ลูกจะใส่คือกวนค่ะเด็ดกลนออกดึงเอาขี้มัน
ขี้โปม
อืม
ใส่น้องกี้
จะมาเฮ็ดได้ยิบผม
โทรศัพท์แม่
มันมาสิได้เอา
ยัง เขาไป
มันมาทำไมเอามาดิ
ไปไฟบอกว่าโลกเรา
ขี้โปม
เขาเจ้า
ไปใส่เดี๋ยวเขา
พี่น้องขี้โปม
ซุมหมู่เขาเจ้าไปนำเขาเจ้าว่าหัวแห้งดีกว่าเฮ็ดแล้วบาดว่าซั่น
อืม
ยิปมอึดแต่ว่า
พี่น้องว่าขี้โปมตกไง
บ้านเฮาบ่มีเลย
ว่าตัวละสองบาทเนาะไปซื้อมาเหม็นพร้อม
อ
พี่น้องีว่า
อี
คือเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่อีนางนะนี่ นี่ดึง นี่
ตัวละสองบาทบ่แซ่บแต่มันเอามาแล้วมันบ่สด
นี่บาดยิกนี่นะนี่นี่ นี่ยิกหมองนี่มันนี่ละนี่ละนั่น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 ยิกออกมาบาดก็เด็ดเด็ดนี่
แมวแล้วพี่น้อง ต่อไปก้นหน่อยมันมานี่
นี่เฮ็ดจังซี่นะ
อืม
หูเดียวหูเดียว
ของไปดึงก้นถิ่มเบิดโลดมัน
ไว้จอดกัน
ยิบ
เรียบร้อยจริง
พวกนี้มันดึงออก
อืม
เออดึงออกจับไว้ดึงปัดออกสินี่ยิกนี่ยิกนี่แม่บอกนี่ยิกนี่ยิกนี่
อ๋อฮอดใช่แล้ว
บีบบีบ
นั่นนั่นนั่นออกเอาพ่อพ่ออย่าบีบ
อันฮอดอยู่เฮียนยายหญิงเอาเสียมมาให้แหน่ไปมื้อนั้นบ่เอาเสียมลงรถ
นี่เอา นี่ นี่เอา
มากี้
นี่นี่ขี่มา
เสียมแม่ดวงอันด้ามแม่ย่าดวงมันแปะๆนั่น
เอาไว้บ่
เบา
เขาดีก็ดอกดวงบ่เบานั่นกับดวงด้ามสั่นบ่
เฮ้ยไอ้เบิ่ง
หนึ่งดวงหนึ่ง
เออเออยิกข้าง
แกให้พี่
ด้ามสั่น
หลังเลยอะ
น้องมึงเนี่ย
เออ
ดวงทั้งแม่ดวง
แกงไหน
เออ
แปะๆด้ามยาว
ยิกกลางมันบาดอุ้ยไข่มันเอาไว้เอาไว้บาดเอาไว้
อีหยัง
ๆมีดโอด
ๆเอาไปรวมสิเฮีย
ไข่
โอ้ยมีด
ใครสิเฮีย
มันเอาไว้เอาไว้มัน
นั่นนั่น
ใครสิเฮีย
บังใคร
สิเหี่ย
โอ้มีดต้อม
บังใคร
ใครสิเฮียจะไปออก
นั่นเอามา
โอ้ยใคร
เอาไว้เอาไว้บาด
พี่น้องใครใคร
รถไปยิง
ปล่อยว่างเออ
เอาไว้พี่
นี่ใครเสย
โอ้ยอยู่เฮียนนี่เราไปโกนยึดโปมห้องกันมา
แม่งวันนี้ปลอมเลยตาหนึ่งตัว
ไปเก็บเห็ดนะมันบ่มีไข่โกนยึดโปม
เอ้ยนะ
ในที่โปมพี่น้อง
เอาเสียมอย่าลืมเอาเสียมมาให้เด้อมื้ออื่นสิไปอยู่บ่โกนยึดโปม
จีบุเชียไป
เฮ้ย
เชียไปเจ๊
ที่โปมพี่น้อง
นี่
เจ๊จัง
น้ำมันนะ
เจ๊ยังบ่
การบ้านมาเฮ็ดอีนาง
แม่ที่เฮ็ดหยังกินนี่
มันห้องก็ออกนะในใจเตี้ยจังหวัดมันครับ
แม่หยังกิน
บาดจังหน่อยก้นมีหนอนในบาด
เออบ่แล้วจะอั่นก้นฟาวพร้อมแล้ว
ว่ากว่าพี่น้องเฮ็ดแนวกิน
บ่มันปานนี้แล้วจักหน่อย
ขัวกับปลน ปน
โตโตอันอันนั้นมันเต็มกล่องเลย
อืมตัวผู้ก็มันครับ มันเต็มท้องอยู่ตัวผู้ก็ได้ก้นก็สิแซ่บอยู่เด่น
บ่มีเฮ็ดจักอันพี่น้อง
นั่นเลยตาเห็ด
นี่ตาเห็นเด้
ใช่ มีตาผุ่นตาเห็ด
พูดพูดได้
ได้เฮ็ดบ่
แต่จักบอก
เอาไปเบิ่ง เฮ็ดกำลังเกิด
กระเทยพี่น้อง
เดี๋ยวจะดอกนุ่มๆเฮ็ดก็ได้
ใส่เสื้อก้นสูง
แม่พวกอะไรไปเกี่ยวปาก
นี่เลยหำเห็ด
ไป
พี่น้องเบิ่งเฮ็ดได้เฮ็ดซ้ำนี่ ได้เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่แม่
เอาหาหน่อยมาบ่
เห็ดอันนั้นเห็ดไข่เห็ดไข่
เฮ็ดไข่พี่น้อง
โอ้เพียนแตกของเลย
เท่ๆก็มาไปล้างรถให้ไปลูกไป
เฮ็ดไข่พี่น้อง
แต่แต่ฉีดอันนี้มันมัน
ได้ซ้ำนี่พี่น้องเฮ็ดไข่แต่ว่าได้อันขี้ปม
สีปุ๋ยนะ
ขี้โปมบักหลายพี่น้อง
ข้างในข้างใน
ท่านใด
ไปหาเห็ดหรือไปหาขี้โปมบุ
นั่นน่ะขั้นขาวนั่นจอดไว้อยู่นั่นสายยางก็อยู่นั่นน่ะ
กระเทยพี่น้องกระเทยกระเทยพี่น้อง
แล้วเห็นปลาเข็งจมพ่อแม่ไปอันอยู่อัน
กระเทยมากพี่น้อง
มังสา
เอ้ยอย่าทาย
กระเทย กระเทยเท่กระเทยมากพี่น้อง
ได้ละสายอย่างเจ้าคือว่ามา
อยู่หุ่นอยู่หุ่น
เบิ่งสิไปล้างรถพี่น้องใส่อัน ใส่อันอิหยังก็ส้นสูงพี่น้อง อุ้ยกระเทยไหม
มาแล้วบอกที่ยืนไว้นี่
ขี้โปม
ที่โฟมแบบแซ่บ
ขัวกับป่น เฮ็ดเมนูขัวกับป่นพี่น้อง
ไปยังหอมแล้วเห็ดไข่
ใช่ล่ะ
มาขี่ตะเด็นตะเด็น
เออ
เคียงเมียหรอวะ
ขี้เล่นนะ
เราอันเอากวางมันใส่บ่
อืมไม่เห็นเท่าไหร่แล้วก็ขี่มาหนี
อืม อืม เตรียมเสียมไว้เด้อมื้ออื่น
นี่น่าสิไปอีกอยู่บ่ยัน
ทุกคนที่ผม
หาขี้ปม <laughs> บ่ไปหาเห็ดไปหาขี้ปม
ตรงนี้ข่อยแล้วก็สิผลคมๆไปเลย
เอาอีหยำไปห่วย
น้องไปหาเห็ดได้ขี้ปม
เอาเขารอบบ่แม่นบ่มื้อแลง เขารอบเด้ เออมันขึ้นสิมาไอ้ตัว
หาเห็ดได้ขี้ปม สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันกระเทยล้างรถพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งกระเทยล้างรถ <laughs> กระเทยล้างรถ
มาละน้ำมัน
นี่บ่ล้างรถจังซี่บ่ ลูกลูกไผก็เบิ่งเอาเด้อนี่ ลูกผู้ใดเบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
ห่วย หมาผู้ใดน่ะตัวดำดำ
มาอย่าเสีย
เจติ๊กเบิ่งลูกเจ้ารถเจติ๊ก
โอ้มาอย่า
เท่าไทย
ใส่เกือบจนสูง ลูกเจเย้าตัวนี้
อย่าให้อย่าง
อย่าไปทั้งบ่ได้ยับ ล้างล้างให้มันร้อนล้างให้มันร้อน ให้มันสะอาดเด้อ อ๋อสีตะมองเดียวบ่อยู่นี่
ธรรมดา
เนี่ยนะ เอ๊ะ นี่แหละรถไปหาเห็ดพี่น้อง
หาขี้โปม
หาเห็ดได้กี่ปมพี่น้อง เห็ดผักหาเห็ดได้กี่ปม
นี่คอยที่กลางเลยเกิดนะคนที่กลางเลย
คลิปนี้เรียวๆนะครับผม คลิปนี้เรียวๆนะครับพี่น้องบ่ได้ตัดต่อนะฮะ คลิปนี้เรียวๆนะครับผม ขอบอกไว้ก่อนคลิปนี้เรียวๆนะครับ
โอ้ยเจ้าคือว่าเฮ็ดเจ้าของไอ้ ไอ้มาเจ้าคือว่าเฮ็ดเจ้าของ
เอาเล่นกันแล้วบ้านเอา เอา
เฮ็ดเจ้าของไปบ้าน อะไรอ่ะ โอ้กระจอกว่าเฮ็ดเจ้าของ
โอ้ยเฮ็ดอยู่แล้ว
กระเทยพี่น้องกระเทย
โอ้ยมากไปเปียกหมดเลย
เอาแล้วครับพี่น้อง
เจ้าก็คือว่าเฮ็ดสัน
แล้วครับพี่น้องกะ ไปเบิ่งตอนล่างแล้วนะครับผม เฮากะเดี๋ยวผมก็สิถ่ายตอน เฮ็ดแนวกินนะครับผมแบบว่าทำอาหารเนาะเอาไปทำอาหารเนาะ แบบไปทำพวก กิ๊บปวมก็สิมีแบบทำเมนูแบบว่า คั่วนะพี่น้องคั่ว คั่วใส่เกลือใส่หยังนะครับผม แล้วก็ป่นพี่น้องป่นนี่ ถ้ามีแมงแคงแบบ มะ แมลง แมงแคงพี่น้องก็อันมัน แบบว่าใส่แล้วให้หอมนะครับผมได้กินนะครับ แซ่บพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บนะครับผมอาหารอาหารแบบอีสานนะครับผมโอ้แซ่บพี่น้อง กะ คลิปนี้ไม่มีอะไร บ่มีหยังหลายพี่น้องกะสิให้เบิ่งนะครับผม แบบว่าไป คุณคุณยายไปหาเห็ดแต่ได้ แต่ได้อันกิ๊บโปมมาแทนพี่น้อง เห็ดบ่มีได้กิ๊บโปมพี่น้อง โอ้ยห่าพี่น้องผมก็เพิ่งตัดผมเพิ่งมานะครับผมกับคุณน้าต้อมน้าต้อมนะครับผม กะเบิ่งพี่น้องเบิ่งผม ตัดมาใหม่พี่น้อง เฮาก็เดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับไปกันเลยนะครับ จิ น้องมานี่ก็มาเฮ็ดเมนูเนาะ อันนี้
คั่วค่ะคั่ว
ขัวพี่น้องขัว ขัวกิ๊บโปมเนาะ คุณแม่ต้อมเฮ็ดนะครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปหาที่ผมมันก็มาค่ะ
ไปหาเห็ดพี่น้องได้กิ๊บโปม
น่ากินไหม
กิ๊บโปมตกใจพี่น้อง โปมพี่น้อง ได้แบบหลายพี่น้อง แมวใส่หยังแน่นี่แม่
ใส่ชูรสใส่เกลือ
ใส่รสใส่เกลือ
ใส่รสดีสักนิด
นะพี่น้องปรุงซ้ำนี่ละ เฮ็ดเมนูนี้เสร็จแล้วก็สิเฮ็ดหยังก่อนแม่
ป่น
ป่น
กินกับขัวกินกับแจ่วแล้วก็ป่น กินข้าวปุ้นพี่น้องมาหิว
<laughs> ข้าวปุ้นซื้อมา เบิดแล้ว
อืม
หลายซื้อมา
หิวหิว เมียก่อนหยุดบ่เมีย
<laughs> พี่น้อง ปวมโตกไงพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดตอนไปไปตอนเฮ็ด ยังก็ เฮ็ดป่นอีกเมนูหนึ่งนะครับผม
เมนู
ตัดตอนไปกันเลยครับ แล้วก็พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผมเพราะว่า อืม คุณยายยังไม่ทำนะครับผม มื้อแลงพี่น้องจั่งเฮ็ดนะครับผม เดี๋ยวมันสิมืดสิบ่มีแสงเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย